โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถึง พื้นที่สำคัญแล้วนะเพื่อนๆที่รอจนพายุฝนเนี่ย สงบแล้วก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆ เพราะว่าชุดเปียกหมดเลย นะฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะเอาเครื่องตรวจจับพลังงานเนี่ย ไปเฝ้าสังเกตการณ์ณตรงจุดบริเวณนั้นด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูครับว่าสภาพพื้นที่แล้วก็บรรยากาศตรงจุดบริเวณนั้น จะเป็นยังไงบ้างนะฮะ ก็เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆเข้าไป พอผมมาถึงตรงจุดนี้นะฮะสักครู่หนึ่งก็ เกิดลมแบบ ลมเหมือนกับลมวูบนะฮะมาชุดใหญ่เลยเพื่อน พื้นที่ก็ดูเปลี่ยวมาก ดูวังเวงครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงจุดนั้นเลย ขออนุญาตนะครับ ขนลุกครับเพื่อนๆ เนี่ยน่าจะเป็นจุดนี้แหละ นี่ครับ รู้สึกขนลุกไงไม่รู้ ข้าพเจ้าขออภัยนะฮะ ที่เข้ามารบกวน บุญกุศลใดที่ได้จากการทำคลิปในวันนี้ทั้งหมดนะฮะ จะขออุทิศให้แก่ดวงวิญญาณ ของผู้ตายนะฮะแล้วก็ ทุกดวงวิญญาณที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ทุกท่านนะฮะ ขออนุญาตนะครับ เพื่อนๆดู มีปฏิกิริยาของคลื่นพลังงานด้วย ท่านยังอยู่ที่นี่ ก็ให้มาสื่อสารนะฮะ ขอบอกเพื่อนๆบรรยากาศนี่แบบ มันเปลี่ยวจริงอะ และอึดอัดมาก นะฮะ เพื่อนๆเห็นไหม มีการสื่อสาร คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเพื่อนๆซึ่งมันเป็นแทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเกิดคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมาเอง ตรงจุดที่ไม่มีไฟฟ้าอยู่แบบนี้นะเพื่อน ให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณนะฮะ ขอบคุณมากครับ หากใครพบเห็นหรือว่าสัมผัสอะไรได้ในคลิปนะเพื่อนๆก็ให้คอมเมนต์มาคุยกันนะฮะ แน่นอนครับว่าเราจะร่วมอุทิศกุศลให้กับดวงวิญญาณของผู้ตายแน่นอน อยู่แล้วนะฮะสำหรับพื้นที่ตรงนี้ รู้สึกประหลาดใจครับ ที่ ไม่คิดนะว่า ยังมีพลังงานหลงเหลือซึ่งเขาได้เคลื่อนย้ายนานแล้วเป็นเดือนแล้วเพื่อนๆแต่ก็ยังมีพลังงานหลงเหลืออยู่ นะครับ <coughs> นี่ผมอยู่ห่างจากเครื่องนี้ประมาณ สองเมตรนะฮะสองเมตร เนี่ยฮะมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ามาเป็นระยะระยะนะเพื่อนๆแปลกมากครับซึ่งเครื่องนี้ถ้าไม่มีแม่เหล็กไฟฟ้าใดๆหรือว่าอยู่ใกล้เสาไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะไม่สามารถจับอะไรได้เลยนะฮะ คลื่นคลื่นวิทยุหรือว่าคลื่น ความถี่ที่เป็น โทรศัพท์เนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ ตรวจเจอได้แบบนี้นะเพื่อนๆเพราะว่ามันต้องใช้ ความถี่ที่อยู่ในระยะใกล้พอสมควรนะฮะ ก็ใช้วิจารณญาณนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ก่อน ดูความเคลื่อนไหวหรือว่าอะไรที่ผิดสังเกตนะเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน ผมก็จะจับความรู้สึกแล้วก็ทายากันยุงไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมา ร่วมจิตร่วมใจนะเพื่อนๆทำจิตให้สงบ แล้วร่วมอุทิศกุศลพร้อมๆกันนะฮะให้แก่ ผู้เสียชีวิตนะฮะ ซึ่งเราไม่ทราบครับว่าเขาเสียชีวิตที่ไหนนะฮะแล้วก็ศพ ได้มาอยู่ที่นี่ ก็ เราจะขอร่วมอุทิศกุศลนะฮะ เป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็หวังว่าคุณจะรับรู้ได้แล้วก็สัมผัสได้ ถึง กุศลที่พวกเรามอบให้แล้วโปรดรับ กุศลที่พวกเรา ตั้งใจ ที่จะมอบให้ในครั้งนี้ไปนะครับ ข้าพเจ้าทีมงาน Captain Samui และผู้ชม ที่มีใจร่วมอนุโมทนาทุกๆท่าน ขอร่วมอุทิศกุศล ให้แก่ดวงวิญญาณ ของผู้ ที่เสียชีวิตณสถานที่บริเวณนี้ และทุกดวงวิญญาณ ที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านโปรดมารับกุศล และกล่าวคำว่าอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุ เพื่อเป็นการน้อมรับกุศลนั้นไปและปรับภพปรับภูมิให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ทุกท่านเทอญ สาธุสาธุสาธุ เมื่อกี้มีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะเพื่อนวิ่ง วิ่งไป ขึ้นมาชัดมากแล้วก็ตอนนี้พอหลังจากที่อุทิศกุศลเสร็จ ก็ เงียบหายไปเลย เป็นไปได้ครับว่าเขาจะไปสู่สิ่งที่เขาสถานที่ที่เขาชอบนะฮะ มีพลังมากพอเพื่อนๆที่จะออกไปจากจุดนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใช้วิจารณญาณนะเพื่อนแล้วก็รับชมเพื่อความบันเทิงเพียงอย่างเดียวนะเพื่อนสำหรับกิจกรรมแล้วก็ความลี้ลับ แบบนี้นะเพื่อนก็จะได้ พบเห็นกัน ในคลิปวิดีโอของผมนะที่จะพาเพื่อนๆไปดูในสถานที่ต่างๆแล้วมุ่งหวังทำสิ่งดีๆนั้นเพื่อนเพื่อให้ บรรยากาศ ที่อยู่รอบๆเราเนี่ย มีความสุข หลุดพ้นนะฮะแล้วก็ ไม่เกิดอาถรรพ์อาเพศใดๆนะฮะ โอเคครับ ขอขอบคุณนะครับที่ เข้ามาสื่อสารแล้วก็ ให้เรารับรู้ได้ถึงพลังงานว่ามีอยู่จริงนั่นเพื่อน นะครับ Thank you so much. We hopefully you have the better way. Thank you. โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เสร็จสิ้นจากภารกิจแล้วก็ สิ่งที่ผมพาเพื่อนๆเข้ามา ชมนะฮะใน ภารกิจที่ค่อนข้างที่จะท้าทายนั้นเพื่อนกับ สิ่งลี้ลับ แล้วก็ รู้สึกเศร้านะฮะกับความรู้สึก ตรงบริเวณนี้เป็นอย่างมากนะเพื่อน ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความบันเทิงแล้วก็ได้เรียนรู้กับสิ่งที่กัปตันพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชมมารับชมกับในสถานที่ต่างๆแบบนี้นะฮะผู้ที่ชื่นชอบ แล้วก็จะได้รับชมในพื้นที่ต่างๆอีกก็อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์นะฮะแล้วก็ อย่าลืมกด Subscribe ครับผมและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกดกระดิ่งไว้ด้วย เพราะจะได้อัปเดต ให้ทันกับสถานการณ์ในช่วงที่กัปตันพาเพื่อนๆไปดู นะฮะอาจจะเป็นเวลาปัจจุบันเลยหรือไม่ก็เป็นไลฟ์สดเลยเพื่อนๆก็จะไม่พลาดนะฮะ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็คงจะต้องออกจากพื้นที่ตรงบริเวณนี้แล้ว แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ Captain Samui ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับผม <coughs> ตรงบริเวณนี้เนี่ยตรงบริเวณที่พบศพเนี่ยเขาน่าจะมีการ ถากเอาหน้าดินนะฮะบริเวณนั้นออกไปด้วย เพราะว่ามันจะยังคงส่งกลิ่นเหม็นอยู่นะฮะ เขาก็กลัวเรื่องเศษซากนะฮะว่าจะขนออกไปไม่หมดด้วยนะครับ ก็กลัวเป็นอาถรรพ์ครับผมซึ่งคนพื้นที่เนี่ยเขาก็เชื่อนะเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องอาถรรพ์อะไรแบบนี้นะเขาจำเป็นจะต้องทำพิธีเพื่อให้เสร็จสิ้น นะฮะ โอเคครับ